ถึงจัดฟันคิดถึงคุณหมอเอมี่ ใครชอบเคี้ยวน้ำแข็งค่ะ ต้องดูคลิปนี้ ทุกคนรู้ไหมกันคะว่าเคลือบฟันของเราเนี่ยค่ะ เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงที่สุดในร่างกาย แต่ถ้าเราชอบเคี้ยวน้ำแข็งเนี่ยค่ะ เคลือบฟันของเราเนี่ยจะรอดไหม ถ้าคุณนะคะเป็นคนที่ชอบเคี้ยวน้ำแข็งค่ะ ไม่ว่าจะใช้ฟันหน้าเคี้ยวหรือว่าฟันหลังเคี้ยว ก็จะทำให้ผิวฟันของเราเนี่ยค่ะสึกได้ ถ้าเป็นน้อยๆค่ะ ก็จะสึกแค่บางซี่ แต่ถ้าเป็นมากๆเนี่ยฟันก็จะเหี้ยนเตียนแบบนี้ไปเลยนะคะถ้าฟันเขาสึกจนเคลือบฟันหายไปแล้วไปถึงเนื้อฟันเนี่ยค่ะเขาจะสึกไวขึ้นแล้วนะ ถ้าคนไข้ยังไม่เลิกที่จะเคี้ยวน้ำแข็งค่ะ ก็ทำให้ฟันสึกเพิ่มมากขึ้น ทีนี้เวลาเรากินน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยก็จะมีการเสียวฟันได้ หรือบางครั้งนะคะ ก็อาจจะทำให้ฟันแตกหรือว่าฟันร้าวได้เลย สำหรับข้อแนะนำนะคะ ก็คือให้เลี่ยงการกินน้ำแข็งแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าฟันสึกไปแล้วในปริมาณที่ไม่มากเนี่ยก็สามารถที่จะอุดเติมขึ้นมาได้ แต่ถ้าสึกเยอะมากๆจนใกล้ทะลุโพรงประสาทฟันหรือทะลุไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องรักษารากฟันร่วมด้วย แต่ถ้าฟันร้าวหรือฟันแตกแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องถอนฟันค่ะ ใครที่ชอบเคี้ยวน้ำแข็งพอจะเห็นภาพแล้วนะคะ ว่าถ้าเราเคี้ยวต่อไปฟันเราจะเป็นยังไง ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆมาได้เลยค่ะ คุณหมอเอมเฉพาะทางด้านจัดฟันค่ะ